สวัสดีครับเพื่อนๆกลับไปเจอกันกับ EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับ ดูตัวรีวิว DJI Action ห้า ไปแล้ว ถูกไหม Action ห้า Pro วันนี้มาดูตัวนี้มั่งดีกว่า ใช้คู่กัน แน่ DJI GPS Bluetooth เอาไว้ control ในส่วนของตัว DJI ได้นะครับ แล้วก็ control DJI ได้ตั้งแต่ Action สี่ Action ห้า นะครับ control แบบ Multicam รู้สึกว่าจะได้ แปด หรือ สิบหก ตัวผมจำไม่ได้ พร้อมๆกัน จริงๆมันมันคนที่มีหลาย ๆ กล้องเนี่ยสามารถจะกดเปิดปิดกล้องแยกกันแล้วมาทำ time code เพื่อจะ sync กันก็ได้ แต่ว่ามันไม่สะดวก ถ้าใช้พวกนี้สะดวกกว่า กับอีกอันนึงคือมันจะได้เรื่องของ Data Overlay เกี่ยวกับพวก gps นะครับเข้าไปในตัวกล้องด้วยเลย ซึ่งบางคนบอกว่า เอ้ยไม่ต้องใช้นี้ก็มี Data Overlay ได้นะ อย่างบางคนใช้ Garmin เออ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันสะดวกอ่าราคาเท่าไหร่ สองพัน ครับ ใน Shopee เนี่ยผมมองแล้วไม่มีนะ ต้องไปซื้อกับร้าน อันนี้ผมได้มาจากร้าน Big Camera นะครับ ข้างในมีอะไรบ้างให้ดูนะครับได้มาเท่าไหร่อ่ะสองพัน สองพัน ขอให้เพื่อนดูข้างในมีอะไร จริงๆก็ใช้ไปแล้วนะ ทดสอบไปแล้วด้วยนะครับ ข้างในมีพวกคู่มือเป็น quick guide นะครับ ไม่มีอะไร แล้วก็ให้ strap เพื่อใช้ในการเอาไปล็อกกับแฮนด์จักรยานอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะเล็กๆเนี่ยมุมมันจะแค่นี้ เอาไปล็อกจักรยาน แต่ถ้าจะล็อกกับแขนเนี่ยคือชุดที่เขาให้มาแล้ว เป็นประมาณนี้ พวกนี้มันถอดได้หมดนะ เนี่ย มันถอดได้หมดนะ เนี่ยเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดู ผมถอดอันนี้ก่อนปะหรืออันนี้วะจำไม่ได้ อ่าอย่างงี้ เห็นไหมเป็นห่วงเนี้ย แล้วก็เลื่อนออกนะครับ นี้ผมเลื่อนกลับเข้าไปก่อน มันใส่ยากประมาณหนึ่งกลัวหักเนี่ยเรื่องของเรื่องไม่ใช่อะไร โอเค ได้ละประมาณนี้นะครับ เวลารัดข้อมือก็อย่างเงี้ย แล้วก็รัดเข้าไปอันนี้ผมปรับใหม่เพราะของเดิมมันไปรัดข้างบนก็ได้ประมาณนี้ ถือว่างานสวยนะ ให้ดูใกล้ๆ งานสวย งานสวยเลย เวลาปุ่มใช้งานมีอะไรบ้างนะครับ มีปุ่มลิงก์ มีปุ่ม on เครื่องนะครับ มีปุ่ม Record ผม on เครื่องขึ้นมาปึ๊บ on เครื่องขึ้นมา กดค้าง จอจะเป็น แอล อี ดี ธรรมดาเนี่ย อันนี้ก็จะบอกว่ามันกำลังลิงก์รีโมทอยู่ อันนี้กล้องผมมันกระพริบนะ frame rate กระพริบอ่ะ ให้ดูยากเหมือนกันเลยนะอย่างเงี้ย อืม นะครับ อันนี้มันรอลิงก์ แล้วก็ไฟสีฟ้าก็บอกอยู่ว่ามัน connect ไม่ได้นะครับ สถานะข้างบนเนี่ยจะเป็นสถานะของเอ่อตัว pairing code นะครับ แล้วก็บอกว่ากำลังลิงก์กล้องอยู่ บอก gps ว่า connect หรือเปล่า แล้วก็บอกสถานะของแบตเตอรี่นะครับ เวลาสั่งงานครั้งแรกนะครับ เพื่อที่จะเข้า pairing กับตัวกล้องเนี่ยจริงๆก็ไม่ต้องทำอะไรเลย on กล้องธรรมดาเลยสำหรับครั้งแรกนะ เพราะเขาเปิดโหมด pairing มาแล้ว แต่ถ้าว่าเปิดครั้งแรกนะนี่กล้อง connect แรกนะ แต่ถ้าเผื่อว่ายังไม่ได้ connect ครั้งแรก connect ไม่ได้กดปุ่มค้างตรงนี้ ปุ่ม connect ค้างไว้ มันจะเข้า pairing mode อ่า pairing mode ทีนี้พอเราพร้อมใช้งานเนี่ยเราก็กดได้เลย มันจะ pairing มันจะมีโค้ดยืนยัน กดปั๊บบันทึก เห็นนะ กดอีกทีหยุดนะง่ายไหมเราไฟก็เปลี่ยนสถานะเราเปลี่ยนโหมดได้
Video, vlog,
เห็นไหม
video, racing, moto,
อ่า
video.
เวลาบันทึกจะมีไฟสีแดงบอกนะครับ แล้วก็บอกด้วยว่าบันทึกไปแล้วกี่นาทีอ่าถือว่าเจ๋งนะ เอ่อบอกเลยว่าผมชอบนะ แล้วก็บอกด้วยว่าบันทึกโหมดอะไรอยู่เนี่ย อย่างนี้ตอนนี้ผมบันทึกโหมดเป็น สี่ เค ห้าสิบ frame rate นะครับ สี่ต่อสาม แล้วก็เป็น Rock Steady กด track ได้ด้วยนะเนี่ยเป็นไฮไลท์เห็นไหมไฮไลท์เห็นไหม <laughs> อันนี้เจ๋งอ่ะชอบชอบ เวลากดหยุด ก็หยุดนะไฟก็กลับมาเขียวเหมือนเดิม เวลาจะปิดกล้องอย่างเดียวไม่ปิดรีโมทก็กดตัวนี้ค้างอ่ามันจะขึ้นสถานะเนี่ยไหมรอ wake up อ่าแต่ทีนี้ถ้ากล้องคนไหนแบบตั้งแล้วมันไม่ wake up ขึ้นมาก็ไปตั้งที่ตัวรีโมทได้ไอ้ตั้งที่ตัวกล้องได้นะ เมนูรีโมทมันจะมีอยู่ให้เป็น wake up นะครับ อันนี้ผมกดอีกทีมันก็จะ on เลยฮะ start up เร็วมาก กดหยุดมันก็จะดับเลยเพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยเราไม่ได้เปิดกล้อง มันอยู่ในโหมด off เห็นไหมสถานะมันก็จะเตรียม shutdown อ่าแต่ถ้าเปิดกล้องเฉยๆทำไงไม่ไม่บันทึกกดค้างเหมือนกัน มันก็เปิดกล้องเฉยๆไม่บันทึกนะเจ๋งไงส่วนใครที่จะบันทึกอ่าเป็นลักษณะของกล้องหลาย ๆ ตัวนะ เปิด multicam ขึ้นมาก็คือกดปุ่มแดงตรงนี้กับปุ่มลิงก์ค้างไว้ มันจะขึ้น multicam เนี่ยผมกดให้เพื่อนๆดูก็ได้อ่ะอย่างเงี้ยนะ multi แล้วมันก็จะเริ่ม search เราก็เข้ากระบวนการเปิดกล้องธรรมดาแล้วเดี๋ยวมันก็ค้นหาให้ อย่างนี้มัน connect กล้องตัวแรกไปแล้วนะรอกล้องตัวที่สองก็แค่นั้น กล้องตัวที่สองเราก็จะกด pairing อีกทีหนึ่งประมาณนั้นเลยนะครับเดี๋ยวผมกลับมาใช้ single cam คือดีงามอ่ะ จริง ตอบโจทย์มากๆ สองพัน ครับ ถือว่าดีเลย สะดวกขึ้นเยอะ ไม่ต้องมานั่งคลำหาปุ่มด้วยเวลาที่เราใส่ถุงมือมันมองไม่เห็นกล้องติดอยู่ที่คอนึกออกใช่ไหมลำบากอยู่ เดี๋ยวไป test กันว่า ระหว่างที่ผมเอา Data Overlay ใส่เข้าไปมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมบอกเลยว่า work อะ work ถือว่าดีเลยนะครับ ผมบ้าพวก Data ด้วย เออ ประมาณนั้นเงี้ยผมออกแรงปั่นนิดเดียวเอง ถ้าไม่ช่วยด้วยการบิดคันเร่งเนี่ย เราต้องออกแรงปั่นเยอะช่วงตอนที่มันออกตัว มันจะเหนื่อย ผมเลือกเป็น เป็น Turbo Plus แรงสุด อืม Turbo Plus จัดไป ดูซิว่า เท่าไหร่ อันนี้คือแบบปั่นแบบว่า ใช้คันเร่งอย่างเดียวนะ เพื่อนคนไหนสนใจนะว่าซื้อจากไหนผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ จริงๆผมก็ซื้อจาก Big Camera นั่นแหละ วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับสำหรับตัวนี้เลย DJI GPS Bluetooth Connect Remote นะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ